ตั้งชื่อเขาว่าอะไรคะ
เพียร่า
เทียร่าเหรอคะอ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้นาราเก่งจังเลยนะคะ
แป๊บนึงเพียร่าแป๊บนึง
เดินเยอะแล้วด้วยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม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 เดินถอยหลังซะงั้น แม่
เกาะเฉยจะได้อะไรจะไปจับดิ เอา
เฮ้ยหนูกลัวน้องหล่น
มาเทียร่ามาลูกมา
พบกับWaN ZaZa By NaRa ในนี้เราจะมาดูนกกันค่ะ
นาราจะมาดูนกไปทำอะไรคะ
ไปเลี้ยงค่ะ
ไปเลี้ยงนกเหรอคะงั้นไปดูกันเลยนะคะ
ยังไงเลิฟเบิร์ด
นี่ไงนี่ไงที่หม่าม้าบอกว่าหม่าม้าอยากได้อ่ะ นี่คือนกที่นาราจะต้องเอาไปเลี้ยงนะคะ
เชิญนั่ง
อันนี้คือเขาขอทานใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เขาขอทานเขาหิวค่ะ
เขาขอทานเป็นแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย
อันนี้จะเป็นนกเลิฟเบิร์ด ต้องจับแล้วแหละเลิฟเบิร์ดตาใหญ่ๆ
นารากล้าจับไหมลูก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่กัดค่ะไม่กัด น้องจะขยำขยำนิดหน่อย อันนี้น้องก็จะใหญ่หน่อย
นกค๊อกคาเทล
อันนี้เป็นค๊อกคาเทลค่ะ
โตมาแล้วเขาเป็นยังไงอะ
โตมาเป็นแบบข้างหลังเลย
นี่นารานี่ไงที่ม้าบอกว่าม้าอยากได้อะนี่ไงที่ม้าบอกว่าสวยอะคุณพิมพ์ขาอันนี้คือเขาตัวอันนี้คือเขาโตเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยนาราขาตัวแค่นี้แหละลูกโตเต็มที่แล้ว
นี่มันมีเขาทำแบบออนด้วยนะเห็นไหมแก้มแดงๆเห็นไหมสองข้างเห็นไหมอ่ะ ตอนนี้ไม่กล้าเลย
ได้ค๊อกคาเทลกลับบ้านแล้วนะคะ
โพสท่าจ้าอันนี้ใส่แมส อันนี้โพสไม่ได้ร้อน
ปัญหาของเราหลังจากไปเอานกมาแล้วเป็นยังไงคะ ซื้ออะไรมาไม่ได้คะ อาหารใช่ไหม หมาม้าไปมากี่ที่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ไปมาหลายที่มากเลย ก็ไม่มีอาหารนกใช่ไหมพี่พิมพ์คนที่ขายนกมาให้เราเขาบอกว่ายังไงเขาจะส่งอาหารมาให้เราก่อนใช่ไหมคะ นาราก็เลยมีอาหารให้นกทานใช่ไหมคะลูก แล้วนาราตั้งชื่อเขาแล้วยังคะ ตั้งชื่อเขาว่าอะไรคะ
เทียร่า
เทียร่าเหรอคะอ๋อเขาเป็นนกค๊อกคาเทลใช่ไหม แล้วนาราจะตั้งใจเลี้ยงเทียร่าแล้วเปล่าคะ เออเทียร่าลูก มีเสียงเบาๆเนอะใช่ไหม
ใช่ร้อง
เสียลาลาลาให้หาเพราะว่ายังเป็นรูอยู่ตอน
ต้องให้ลูกคออย่างนี้
เอ้ยแต่ละออมีน่านาราไม่กลัว ปากเขาก็ไม่ได้เจ็บนี่น่า
นาราขาแล้วก่อนจะให้อาบนมเขายังเป็นเบบีอยู่
แต่ขนน่ะ โอ้เสียงเขาเบามากเลยนะคะตั้งใจฟัง
เข้าใจไหม
หาวหาว
อ๋อเทียร่าอ๋อง่วงเหรอลูกอ๋อ
หาวหาว
คือเขาหลับอยู่นะคะเมื่อกี้เราก็ไปปลุกเขาขึ้นมานะคะ อ๋อเหรอลูกเหรออ๋อ เหรอคะ อ๋อเหรออ๋อเหรอลูกเหรออ๋อ อ๋อเขาหลับลูกเราต้องปล่อยให้เขานอนแล้วล่ะนารา bye bye น้องเทียร่าให้น้องเทียร่านอนก่อนลูก แล้วก็ปิดผ้าไว้ลูกห่มผ้าไว้ เอออย่างนั้นแหละค่ะเห็นไหมเห็นเทียร่าไหม เขาทำความสะอาดตัวเขาเองใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ป้อนป้อนป้อน เย้
นาราต้องกระดกข้างข้อมือขึ้นเอออย่างนั้นแหละลูกเก่งค่ะ
เย้ เบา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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พอแล้ว
โอ้นาราเก่งจังเลยนะคะ
แป๊บนึงเฮลแป๊บนึง
เนี่ยพอเขากินเสร็จแล้วกระเพาะเขาก็จะเต่งขึ้นอย่างนี้เลย เทียร่าทำไมล่ะลูกหืม
ไม่อิ่มไง
ไม่อิ่มอะไรโหกระเพาะหนูแน่นมากเลยลูกเอ้ยเดี๋ยวเขาเดินไปเดี๋ยวเขาเดินไปเดี๋ยวเขาเดินไปนาราเรียกชื่อเขาสิลูก
ไปไป
เชียร่า
อย่างนั้นแหละลูกเขา
เชียร่ามาอีกมาอีกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน นั่น
โอ้ย
เสียละตาย
เห็นไหมเห็นกระเพาะเขาไหมโอ้ยกระเพาะเป่งมากเลยค่ะทุกคน นาราขาเขากินอาหารเสร็จเราต้องทำอะไรคะ
กินน้ำค่ะ
กินน้ำเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
เท่าไหร่คะ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> 1 ช้อนค่ะลูก
อ้าว
เต็มช้อนหนูต้องเอาอีกนะลูก
นี่
ไม่เต็มช้อนนะเมื่อกี้
อืม เอาอีกหน่อยนึง
เขานะในคอในลำไส้นารายกกระดกช้อนให้เขา
ล้าง
เอออย่างนั้นแหละลูกเก่งค่ะโอเค
อ๋อ นี่
วันเดียวนะคะ
นี่
ปลายปีกเขาว่าขนยาวออกมาแล้วนะทุกคนเห็นไหม
เดี๋ยวถามว่ากลางวัน
เห็นไหมปลายปีกขนยาวออกมาแล้วเริ่มเดินเก่งมากเลย
เดี๋ยวอีเอาให้ นมเย็นเย็นเดี๋ยวอีเอา
เย็นหนู
อะ ไม่เห็น
นี่หนูก็สอนเทียร่าเดินด้วยค่ะ
อ๋อแล้วเทียร่าเดินได้ไหมคะ
ได้ค่ะเขาเดินมา หามือหนูและหนูก็อุ้มเขาแล้วเขาก็วางเทียร่าใหม่แล้วก็ให้เดินมาค่ะ
อ๋อเก่งจังเลยนะคะแล้ววันหนึ่งต้องให้อาหารเทียร่าบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
เทียร่าเขากินบ่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนาราเก็บอื้อเขาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้แสดงว่าตอนนี้เขาเริ่มเดินแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันสนุกแล้วค่ะเก็บอื้อสนุกแล้วค่ะแต่เหม็นมากเลยค่ะ
อื้อเขาเหม็นเหรอคะลูก
เหม็นเหม็นเหม็นแต่สนุกค่ะ
จะเป็นอาเจ้เขาก็ต้องอดทนนะคะโอเคไหมคะ
โอเค ค่ะ
เดินเก่งแล้วนะ
เท้ายาวมากเลย
อยากทำ
เก่งเดินไม่หยุดอ่ะ นั่นน่ะ
โอ้เดินเก่งแล้วนะลูกอันนี้คือวันที่2นะคะเช้าวันที่2ที่เขามาอยู่กับเรานะคะเขาขนยาวขึ้นมากๆเลยเห็นไหมคะเดินเยอะแล้วด้วยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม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 เดินถอยหลังซะงั้น แม่ <laughs> เสร็จแล้วเหรอคะลูกเทียร่าเสร็จแล้วก็เดินฉิวเลยเนาะโอเคค่ะ เจ้าเทียร่าค๊อกคาเทลสีลูติโน่ กำลังหิวเลยโอ
ค่อยๆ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 
้ ตอนนี้ขนเขาอะอยู่ในระยะที่เรียกว่า ขนพู่กันนะคะ <laughs> ฟืด โอ้ ทุกทีกลางปีกคืออึนี่ นั่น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  <laughs> สีเขาเริ่มชัดขึ้นสีลูเตโน่จะเป็นสีเหลืองผสมขาว แล้วก็จะมีแก้มสีแดงแต่น้องสมบูรณ์ด้วยตรงที่น้องก็มีตาสีแดงอีกเช่นกันนะคะ นกค๊อกคาเทลไม่ใช่ทุกตัวที่จะมีตาสีแดงนะคะ แล้วแต่ว่าเขาเป็นสีอะไรแต่เจ้าตัวนี้เป็นสีลูติโน่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มีตาสีแดงมีแก้มจุดสีส้มข้างๆเห็นไหม หงอนสีเหลืองชัด ลำตัวสีขาวแซมเหลือง
เกาะเฉยจะได้อะไรจะไปจับดิ เอา
เฮ้ยหนูกลัวน้องหล่น
ไม่
มาเทียร่ามาลูกมา เอาน้องไปอยู่บนแขนใหม่ไหมแขนหนูมันพอดีตัวน้องเลยลูก
แล้วนั่นไม่ทำ
เด็กน้อยพาเทียร่าพาน้องเข้ากรงเหรอลูก ระวังน้องหล่นนะน้องไม่หล่นหรอกเดี๋ยวมาเปิดกรงให้ไหมคะอ๋อกรงเปิดอยู่แล้วนะ ระวังหัวน้อง
เชียร่าเอาออกไป
<laughs>
บินดิ ละ บิน ละบินดิ ละ เออ โอ้โห โอ้โหนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย เขาพยายามจะเข้ากรงดูดิหนูดูดูดูเห็นไหมน้องพยายามน้องเก่งนะน้องเดินเข้ากรงเองได้แล้วอะมาว่าเขาจะบินเร็วๆนี้แล้วนะลูก ทำไมล่ะเทียร่าลูก หนูจะหัดบินแล้วเหรอ คิดว่าน่าจะใกล้หัดบินแล้วนะคะ ดูสิแข็งแรงมากเลย นี่เขายังอายุไม่ถึงเดือนเลยนะคะเนี่ย
เทล่า
เทียร่าหาเจ้
เทล่ามาหาเจ๊หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง
ยังไม่ถึงเลยเขายังไม่ได้เดินเลยนะลาให้เขาเดินมาสี่ก้าวลูก
หนึ่งหนึ่ง มา
ไม่เป็นไรย้ายไปข้างหลัง
เอ๊ะหนึ่งขอเช็ดพื้น เช็ดพื้นแล้ว
<laughs> น้องเดินหาข้าวแล้ว นาราเอ้ย อย่ามัวแต่ห่วงเช็ดพื้นให้น้องกินก่อน
มาม่าเช็ดให้หน่อย
เทียร่ามาหาเจเจมาลูก เนี่ยเจ้านกค๊อกคาเทลนะคะ ตอนนี้เขาโตขึ้นก็เลยรู้แล้วว่าเป็นสี lutino pearl เพราะว่า มีสีขาวแล้วก็มีสีเหลืองเข้มๆแซมตามจุดต่างๆนะคะ นี่ ตอนนี้เขาไม่ยอมเล่นกับเรา กำลังเห่อปีกแล้วก็งอนมากๆด้วย
เทล่า
กินข้าวก็น้อยลงเนี่ย
เทียร่างอนมาม่าแต่หนูแต่เทียร่าไม่งอน
ก็ใช่สิมาไปบังคับเขากินน้ำมาลูก เทียร่าหามาไหม นะเขาเริ่มรู้ชื่อเขาแล้วนะคะ เทียร่า เทียร่าขาลูก เทียร่า เทียร่าลูกเอ้ย <laughs> น้องเกาะ มาหามามา มาเทียร่าหามาไหม หามา มาหามามา เอ็กเอ็กอะไรอะลูกหืม เทียร่ากินข้าวไหมลูก เทียร่าเอ้ย
มา มาเร็วมา มา มาเร็วมาเร็ว เทล่ามา ดีมา
นั่น เป็นไง ชอบไหมพอลูบหัวน้องเนี่ยน้องชอบ น้องชอบให้ลูบอย่างนี้ลูกลูบอย่างนี้
เจ็บแล้วอ่ะ เจ็บแล้วอ่ะ
<laughs> เจ๊เจ็บอ่ะลูกเอ้ย วันนี้เจ้าเทียร่าอายุครบ1 เดือนเต็มแล้วนะคะ นี่เห็นไหมเริ่มบินได้สูงมาก เจ็บไหมล่ะลูกเอ้ย1 เดือนเต็มเริ่มบินคล่องเริ่มซ่าแล้วนะคะ <laughs> เจเจเจ็บแทนเลยเห็นไหม
จะได้ลองมาเหยียบอื้อตัวเอง เช็ด
<laughs> ให้เจเช็ด เจเก่งมากเลยค่ะปล่อยน้องจะเดินเข้ากรงแล้วเดี๋ยวดูสิ บินเสร็จสบายใจ อึเสร็จเข้ากรงเจเจปิดกรง ระวังงับหางน้องนะเจเจ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มหัดแทะแล้วล่ะ ที่เขากำลังกินอยู่คือเม็ดฮวยมัวนะคะ เห็นไหมเห็นปากเขาไหมคะ แล้วก็มีซื้อขนมอาหารเด็กมาให้เขาลองแทะดูนะคะ แต่เหมือนเขาจะแทะเม็ดฮวยมัวได้นะทุกคน เพราะว่ามีหลายอย่างเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ มีผลไม้อบแห้ง มีเม็ดฮวยมัว แล้วก็มีขนม แต่เหมือนเขาจะแทะเม็ดฮวยมัวได้ แล้วข้างในกรงก็มี millet spray เขานะคะ แต่ว่าที่ฟาร์มบอกว่าให้ใช้ millet spray สีแดง เราก็เลยหา millet spray สีแดงนอกมาให้เขานะคะน่าเห็นไหม เขาเริ่มกิน ที่แทะอยู่เนี่ย เพิ่งจะกินอาหารลูกป้อนเสร็จนะ กินอาหารลูกป้อนไปทั้งหมด 10 ซีซีเลยนะ จะบอกให้ โอเคค่ะ น้องนาราที่อยู่ในมือเรียกว่าคือเจ้าตัวอะไรคะ
อดเจ็บ
เจ้าเทียร่าใช่ไหมคะ นารา
มาซื้อมาให้ค่ะ
แล้วนาราได้เพราะอะไรคะ เพราะว่าเป็นของรางวัลใช่ไหม
กับแบบหนูเล่นเมนูได้ค่ะ
แล้วหนูก็เล่นเปียโนได้บรอนซ์ด้วยใช่ไหมคะ ผลออกมาแล้ว เจ้าเทียร่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะลูก
1 เดือน
แล้วเมื่อกี้น้องเขาบินได้ตั้งแต่อายุ 27 วันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นาราทำอะไรบ้างในการเลี้ยงน้อง เล่าให้ฟังบ้างสิคะ
มาพับผ้า
ช่วยมาพับผ้า พับผ้าเพื่อเอาสตังค์ใช่ไหมคะ แล้วเอาสตังค์มาทำอะไรคะ
ไปเลี้ยงหนูค่ะ
อ๋อ ไปซื้อข้าวให้เจ้าเทียร่าใช่ไหมคะ แล้วนาราช่วยหม่ามาเลี้ยงเทียร่ายังไงบ้างคะ
ป้อนอาหารนะคะ
ป้อนอาหารแล้วได้ฝึกเขาด้วยไหมคะ
ค่ะ
รักน้องเทียร่าไหมคะ
ช่วยกันตามติดตามกันด้วยนะคะว่าตอนเทียน่าโต จะ เป็นเพื่อนสนิทกับนาราหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ bye bye กันก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องนาราด้วยนะคะบ๊ายบาย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ